ท่านผู้ฟังครับการที่ F-35 มาบินโชว์ที่ประเทศไทยในครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศนี่แหละครับมันกำลังจะทำให้ไทยนี่แหละครับมีโอกาสที่จะได้รับเครื่องบิน F-35 อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไทยเรานั้นเคยมีความเสนอความต้องการไป 2 ลำ โดยที่ไม่ต้องการอาวุธนะครับแต่การมาโชว์ครั้งนี้นี่นะครับมันอาจทำให้ไทยมีโอกาสใช้ จัดการหรือว่าซื้อหา F-35 เพิ่มขึ้นจำนวน 2 ลำสถานการณ์เรื่อง F-35 มันกำลังกลายเป็นปัญหากับประเทศอยู่ประเทศหนึ่ง นั่นก็คือแคนาดา แคนาดานั้นซื้อ F-35 ตกลงซื้อ F สัญญาซื้อ F-35 88 ลำ มูลค่า 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันแคนาดากำลังวิตกกังวล เพราะว่าทรัมป์ตอนนี้กำลังชี้นิ้วไปที่แคนาดา ต้องการแคนาดาเป็นรัฐที่ 51 เพราะฉะนั้นแคนาดาตอนนี้ก็เลยวิตกกังวลว่าถ้าเผื่อซื้อ F-35 ฝูงนี้มาแล้วมันจะใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ถ้าเผื่อทรัมป์กดปุ่มแล้วไม่อนุญาตใช้งาน